มาถึงช่วงของ สี่ หุ้นสุดสวิงครับ โดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานหน้าจอต้องบอกเลยว่า มีความน่าสนใจนะ ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า แม่มีอะไรเจ้าเรื่องราวที่ โดดเด่นนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการขุดหรือการหยิบขึ้นมาเก็งกำไรนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวแรกนั่นคือตัวของ เอ เค อาร์ นะหุ้นหม้อแปลงไฟฟ้านานๆทีจะมาแรงกำเนิดว่าสักครั้งหนึ่งถือว่าวันนี้ราคาหุ้นของ เอ เค อาร์ ปิดที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์เพิ่มขึ้น สิบสอง สตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาถึงตัวที่สองนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เล่นได้ต้องบอกเลยว่าแหมน่าติดตามนั่นคือตัวของหุ้นของไทยฟิล์มนะครับต้องบอกเลยว่าถือเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับพวกบรรจุบรรจุภัณฑ์ตรงจุดนี้เรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบเจ็ด ตังค์นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์คิดเป็น สามจุดแปดห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่ สามนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันวันนี้ volume เข้ามาหนาแน่นนะครับนั่นคือตัวของออร่านะครับราคาหุ้นปิดที่ สองบาทยี่สิบ นะครับคิดเป็นต้องเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปด ตังค์นะครับเรียกว่าคิดเป็น สิบสี่จุดห้าแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับมาถึงสวิงตัวที่สี่นะถือว่าเล่นได้แบบว่าโอ้เล่นได้สะใจมากนานๆทีเราไม่เคยเห็นหุ้นตัวนี้ ออกฤทธิ์ออกเดชมากมายขนาดนี้คือตัวของ เอ็น ซี แอล นะครับวันนี้วันนี้ราคาตัวของ เอ็น ซี แอล ถือว่าเป็นโลจิสติกวันนี้ปิดที่ สี่บาทสิบสอง สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น เก้าจุดสอง สตางค์คิดเป็น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวมีการนำเสมอนะผมเชื่อว่าแฟนรายการหรือนักลงทุนเนี่ยฟังแล้วสี่หุ้นสี่ตัวนี้นะต้องมานั่งทำการบ้านดูเรื่องของกราฟดูเรื่องของพื้นฐานที่ว่าเส้นทางนี้เป็นอย่างไรนะเพื่อจะนำข้อมูลสิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อจะนำมาใช้ในการประกอบในการตัดสินใจในการเทรดในการเล่นสำหรับสี่หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ ช่วงของหุ้นสุดสวิงนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานหน้าจอนะครับต้องบอกว่าแม่ที่บอกว่าเข้าตาเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ย แม่มันต้องมีอะไรพิเศษสวิงสุดๆนั่นคือ มีอยู่สี่หุ้นสี่ตัวเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของคาราบาวนะครับวันนี้ถือว่าขึ้นมาแบบว่าติดแท่นอันดับหนึ่งได้ว่าเทรดกันแบบว่า สนั่นบนกระดานเซ็ตนะครับราคาหุ้นของคาราบาวกรุ๊ปหรือว่า ซี บี จี และวันนี้ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหกบาทคิดเป็น สี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือตัวของสวิงตัวแรกนะครับส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ ยู เอ็ม ไอ นะครับวันนี้ราคาหุ้น ยู เอ็ม ไอ ปิดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์เพิ่มขึ้นสี่สิบสี่สตางค์นะคิดเป็น ยี่สิบเก้า จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าขับเคลื่อนร้อนแรงทรงพลังตรงจุดนี้ในของของในส่วนของสวิงที่สองมาถึงสวิงตัวที่สามนะครับต้องบอกเลยว่า นะตรงจุดนี้นั่นคือตัวของ ยูเข้มนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้โอ้โหเล่นกันแบบว่าสถานสะเทือนกระดาน เอ็ม เอ ไอ กันเลยทีเดียววันนี้ราคาหุ้นยูเข้มปิดที่ สามบาทสี่สิบหก ตังค์เพิ่มขึ้น สามสิบหก ตังค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือสวิงตัวที่สามนะครับมาถึงสวิงตัวที่สี่คัมเวลนะหุ้นสายล่อฟ้าฟ้าเผา ฟ้าทงฟ้าผ่านะต้องรู้จักคัมเวลนะครับวันนี้ราคาหุ้นของคัมเวลปิดที่ สี่บาทแปดสิบแปด ตังค์เพิ่มขึ้น หกสิบสอง ตังค์คิดเป็น สิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นหุ้นสุดสวิงตัวที่สี่นะครับเรียกว่าตัวแรกนั่นคือตัวของคาราบาวกรุ๊ปตัวที่สอง ยู เอ็ม ไอ ตัวที่สาม ยู เข้มและตัวที่สี่ตัวของคัมเวลนะพอนักลงทุนได้ฟังข้อมูลแบบนี้แล้วนะครับในว่าค่ำคืนนี้นะครับหลังจากที่รับประทานอาหารมื้อเย็นนะครับมื้อค่ำมาเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งทำการบ้านมานั่งศึกษาดูเรื่องของกราฟที่ว่า เอส สี่ หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวของหุ้นอินไซด์เนี่ยเอ่ยถึงนะครับเรียกว่ามีทั้งตัวของคาราบาว ยู เอ็ม ไอ นะครับมีทั้งตัวของ ยู เข้ม คัมเบลเนี่ย รูปแบบของกราฟเป็นอย่างไรเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหรือในการซื้อขายสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้นะครับ ช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงครับโดยทีมข่าวของหุ้นอินไซด์มีการเกาะติดหน้ากระดานเกาะติดเกมหุ้นนะแม้ว่าภาพรวมตลาดจะมีความผันผวนนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเกมหุ้นรายตัวนะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าจี๊ดจ๊าดสวิงและมันสะใจมากสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ เอ เจ เอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หก สตางค์นะครับคิดเป็น สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือตัวของ สวิงตัวแรกนะครับมาถึงสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ เอส ซี ไอ นะครับถือว่าวันนี้เล่นได้ต้องบอกเลยว่าน่าติดตามนะครับตรงจุดนี้สำหรับตัวของ เอส ซี ไอ นะซึ่งวันนี้ราคาหุ้น เอส ซี ไอ ปิดที่ สองบาทยี่สิบสี่ นะครับเพิ่มขึ้น สิบ สตางค์คิดเป็น สี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสวิงตัวที่สอง ส่วนสวิงตัวที่สามนะต้องถือว่าเป็นกระดานของ เอ็ม เอ ไอ นะต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นโลจิสติกเนี่ยว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยขึ้นมานะโดยราคาหุ้นในปิดที่ สี่บาทแปดสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สามสิบสอง สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือสวิงตัวที่สามนะครับส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับคือตัวของหุ้นของหารนะครับเรียกว่าหุ้นหารนั่นเองหรือว่า เอช เอ อาร์ เอ็น นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นไปที่ สองบาทเก้าสิบสอง นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่านักลงทุนพอฟัง สี่หุ้นสุดสวิงแล้วนะเรียกว่า มีลีลารูปแบบในการเล่นนะค่ำคืนนี้ไปศึกษาทำการบ้านนะครับเพื่อดูที่ว่า ทิศทางเส้นกราฟนะแนวรับแนวต้านของสี่หุ้นสุดสวิงเนี่ย มีหน้าตาอย่างไรนะเพื่อที่ใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้นสี่หุ้นสุดสวิงนะครับผม เริ่มจากสวิงตัวแรกนะครับ พี เอส แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้น เก้าสิบ สตางค์คิดเป็น สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สองนะครับ อาร์ ซี แอล นะครับราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทห้าสิบ คิดเป็น สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน สวิงตัวที่สามนะครับต้องบอกเลยว่าแหมสามารถยืนเขียวได้แบบว่าตลอดทั้งวันนั่นคือตัวของ เซเมดนะหรือว่า เอส เอ็ม ดี นะครับราคาหุ้นปิดที่ สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์คิดเป็น สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับต้องบอกเลยว่าแหมถือว่า อยากจะเขียวแต่สุดท้ายก็ปิดแดงจนได้นะคือตัวของ อาร์ ดับเบิลยู ไอ นะฮะหรือว่าระยองวายนั่นเองถือว่าวันนี้ราคาหุ้นของระยองวายอินดัสทรีนะปิดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ นะครับลดลง สอง สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวเกาะติดหน้ากระดานมานำเสนอพรุ่งนี้จะ สวิงแรงหรือไม่นะก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับสำหรับนักลงทุนพอฟัง สี่ หุ้นสุดสวิงแล้วมีตัวไหนบ้างนะครับก็ลองไปศึกษาไปทำการบ้านเพื่อที่วางกลยุทธ์นะครับวางแผนยุทธศาสตร์ในการเล่นในการเทรดสำหรับหุ้นสี่หุ้นสุดสวิงนะครับ สี่หุ้นสุดสวิงนะครับสวิงตัวแรกนะคือตัวของ ที ยู นะครับวันนี้ราคาหุ้น ที ยู ปิดที่ ยี่สิบ ยี่สิบสองบาทสิบสตางค์นะเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทยี่สิบ คิดเป็น ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของกันกุล นะครับราคาหุ้นปิดที่ สี่บาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สิบหก สตางค์คิดเป็น สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่ สวิงตัวที่สามนะครับต้องบอกเลยว่านั่นคือแบบโอ้โหนะหายหน้าหายตาไปจากกระดานมานานนั่นคือตัวของ เอส เอ เอ เอ็ม Energy Development นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกบาทสามสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น แปดสิบห้า สตางค์คิดเป็น สิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า แหม่บวกกันแบบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าแหม่เยอะจริงๆนะสำหรับตัวของ เอส เอ เอ เอ็ม นะถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับมาถึงหุ้นสวิงตัวที่ สี่นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ top form เล่นกันแบบว่าเมื่อวานนี้แบบว่าลากเลือดนะวันนี้กลับมาแบบว่าพังงาดอีกรอบนึงในตัวของ อี โฟร์ แอล นะครับราคาหุ้นปิดที่ สิบเอ็ด ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น สอง สตางค์คิดเป็น ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงที่ทีมข่าวเองมีการเกาะติดหน้าจอนำมาเล่าสู่กันฟังนะเรียกว่าในช่วงวันหยุดหน้าสุดสัปดาห์ผมเชื่อว่านักลงทุนต้องไปนั่งทำการบ้านนะดูดีว่าเอ๊ะว่า จะหาทางวิธีทางในการพิชิตหมากเกมหุ้นของ สี่ หุ้นสุดสวิงนี้อย่างไรนะครับผม